โอเคนะครับเพื่อนๆทุกคนก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชมใหม่หรือว่าผู้ชมเก่าก็ต้องขอกราบสวัสดีกันทุกคนเลยแล้วกันนะครับโอเคนะครับเพื่อนๆทุกคนก็วันนี้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราก็จะมารับโค้ดกันเหมือนเดิมเลยนะครับเพื่อนๆทุกคนโอเคนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับเพื่อนๆทุกคนก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยแล้วกันเนาะโอเคไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่านะครับโอเคนะครับเพื่อนๆทุกคนก็ให้เพื่อนๆทุกคนนะครับมาดูตรงที่ลูกกระดิ่งเหมือนเดิมเลยนะครับวิธีการรับโค้ดไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับพอหลังจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนทุกคนนะครับมาสังเกตตรงคำว่าประกาศนะครับแล้วก็สังเกตคำว่ารหัสโค้ดนะครับดูตรงที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับก็ทำการคัดลอกได้เลยนะครับรหัสโค้ดวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ยู โฟร์ เค นะครับหรือว่า ยู สี่ แล้วก็ K นะครับทุกคนเป็นรหัสโค้ดที่ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับใครๆก็สามารถจำเอาก็ได้นะครับหรือว่าจะคัดลอกไปก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆทุกคนที่จะสะดวกเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆทุกคนนะไปที่ว่าเติมโค้ดนะครับแล้วก็ใส่ให้เราคัดลอกมาหรือว่าพิมพ์เอาก็ได้นะเพื่อนผมถึงบอกครับว่าเป็นรหัสโค้ดที่ไม่ได้ยากเลยเลยแค่สามตัวเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆคนโอเคหลังจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนกดยืนยันได้เลยนะครับมาดูซิว่าจะยังสามารถใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับก็เลย โอเคนะครับเพื่อนคนก็ยังสามารถใช้ได้อยู่นะก็ยังไงอย่าลืมไปรับกันด้วยนะใครได้มากน้อยเท่าไหร่คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับเพื่อนคนมาดูซิว่าเนี่ยจะได้เท่าไหร่นะครับเพื่อน วันนี้ได้มา เก้าสิบสอง ฟรี ไอ ดี นะครับก็เยอะพอสมควรเลยก็ยังไงอย่าลืมรีบๆไปรับกันนะครับทุกคนโอเคมาดูซิว่าในงบ เก้าสิบสอง นี้จะสามารถจัดเป็นในส่วนของตัวไหนได้มั่งเพื่อนๆก็เกือบหมดเลยนะครับยกเว้นไอ้ที่ เก้าสิบเก้า นะครับกับปักธงนะครับนอกนั้นก็ได้หมดเลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะจัดเป็นในส่วนของ อะไรดีล่ะ สักครู่นะเพื่อนขอดูก่อนนะครับ เอาอะไรดี ก็เดี๋ยววันนี้นะเพื่อนเอาเป็นของสำคัญอีกหนึ่งตัวแล้วกันเนาะก็ปืนอัพเวลเจ็ดนะครับสายดันแรงเนาะเดี๋ยวนี้จะเอาอัพเวลเจ็ดไปรีวิวให้เพื่อนดูแล้วกันนะครับว่าจะได้มาเป็นในส่วนของอัพอะไรและแฟชั่นจะได้เป็นในส่วนของอะไรนะครับทุกคนก็ถือว่าสำคัญเลยนะสำคัญนะเพื่อนอัพเวลเจ็ดครับสายลงแรงนะครับ ถามว่าสายฟรีได้ไหมก็ได้แหละเพื่อนแต่ถ้ามีปืนอัพหรือว่าปืนที่แบบ ที่ค่าค่า stat ที่มันดีอ่ะมันดีกว่านั้นเพื่อนก็จะประมาณนี้เลยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่คนเล่นด้วยนะเพื่อนโอเคนะครับทุกคนก็สำหรับรายละเอียดนะครับก็หลายๆคลิปก็บอกไป แล้วนะครับก็สามารถไปดูได้นะครับแต่ละตัวไม่เหมือนกันเนาะเพื่อนโอเคไม่ชักช้าแล้วเพื่อนขออนุญาตเลยแล้วกันนะครับจะเลยนะครับ โอเคนะครับเพื่อนคนก็ได้ ไอ ดี มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวยังไงนะจะไปล็อกอินนะแล้วก็จะเอามารีวิวให้เพื่อนดูด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงนะเพื่อนเราว้าไปเจอที่หน้า ไอ ดี เกมเลยดีกว่านะครับคุ้มไม่คุ้มไงค่อยไปเจอกันในหน้า ไอ ดี เกมนะครับแจกไม่แจกไงเดี๋ยวไปเจอหน้า ไอ ดี เกมแล้วกันเนาะโอเคไปครับเพื่อน
A few moments later.
โอเค นะครับเพื่อนๆทุกคนและตอนนี้ก็ได้ทำการล็อกอินเข้าสู่หน้าตัวเกม Free Fire เป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆทุกคนและนี่นะครับก็คือ ไอ ดี Up Level เจ็ด ของเรานั่นเองนะครับทุกคนก็มาเดี๋ยวจะรีวิวตั้งแต่ภายนอกแล้วกันเนาะเออก็ภายนอกก็ประมาณนี้เลยนะครับก็เป็นของที่ฮิตเหมือนกันนะใน Free Fire นะครับในเซิร์ฟไทยเรานะครับทุกคนก็มีในเสื้อบอลบอลไฟเลขเก้านะครับแล้วก็มีในส่วนของ เอ็ม ห้าเก้าศูนย์ ใหม่นั่นก็คือ เอ็ม ห้าเก้าศูนย์ จี ดี มอน นะครับหัวสเก็ตซี่บอยนะครับแล้วก็ผ้าปิดปากดำก็จะประมาณนี้เลยรู้สึกว่าอ่ากางเกงนี้มันก็มีขายอยู่ในร้านค้าใช่ไหมเพื่อนนะครับถ้าจำไม่ผิดนะผิดถูกไงก็ต้องขออภัยด้วยนะเพื่อนถ้าบางทีอาจจะให้ข้อมูลผิดไปนะครับทุกคน <coughs> ไอ้เยอะ <laughs> โอเคนะครับก็มาเดี๋ยวจะรีวิวในส่วนของปืนอัพให้ด้วยละกันนะครับว่ามีทั้งหมดกี่กระบอกแล้วก็จะได้มาในส่วนของอะไรมั่งเนาะเพื่อนๆกระบอกแรกนะครับเพื่อนคนยกให้เป็นในส่วนของ เอ็กซ์ เอ็ม แปด Up Level เจ็ด มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนคนนะครับช่วยกันจำด้วยนะกระบอกแรกนะครับและกระบอกที่สองนะครับเป็นปืนดึกดำบรรพ์ของเรานั่นเองก็คือ เอ เอ็น เก้าสี่ Up Level เจ็ด นะครับเพื่อนคนนี่โคตรจะคุ้มนะครับเออกระบอกที่สามนะครับยกให้เป็นส่วนของ เอ เค มังกือ Up Level เจ็ด นะครับเพื่อนๆทุกคนเออแฟชั่นก็พอตึงนะครับปืนอัพก็พอได้ <laughs> แล้วก็กระบอกที่สี่นะครับยกให้เป็นในส่วนของ พี เก้าสิบ Up Level เจ็ด นะครับทุกคนก็ ไอ ดี นี้ก็ไม่ได้เก่าสักเท่าไหร่นะเป็น ไอ ดี ที่ถือว่าถ้าพูดว่าเออก็ใหม่ก็พูดได้นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็มีในส่วนของปลด Booyah Pass มาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนเออท่าทางก็พอได้นะครับไปแอคสาวเข้าย่านหรือเข้าอะไรเนี่ยเพื่อนเฟี้ยวอยู่นะครับไม่ได้แย่สำหรับ ไอ ดี นี้เนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ ไอ ดี นี้นะครับเอางี้นะครับเพื่อนๆทุกคนก็เพื่อนๆทุกคนให้เพื่อนทุกคนตัดสินใจแล้วกันนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้จะให้ผมแจกเลยนะหรือว่าอยากให้ผมปั้นในส่วนของแฟชั่นต่อก็คอมเมนต์มาส่วนปืนอัพน่าจะไม่แล้วนะปืนอัพปืนชาร์จน่าจะไม่ได้ปั้นต่อนะครับส่วนพวกแฟชั่นผมมองว่ามันก็ตึงนั่นแหละนะแต่ผมมองในส่วนตัวผมนะเพื่อนยังไม่เฟี้ยวเท่าไหร่นะครับถ้าเพื่อนอยากให้ผมแจกเลยก็คอมเมนต์มาหรืออยากให้ผมปั้นต่อก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับไม่รู้จะรีวิวอะไรแล้วอ่ะก็ประมาณนี้เลยนะครับมีส่วนของใหม่เยอะด้วยนะครับโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ฝากเพื่อนทุกคนนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยแล้วกันเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไปนะครับเพื่อนทุกคนก็ยังไงนะครับอย่าลืมนะคอมเมนต์มาบอกด้วยว่าจะให้แจกเลยนะครับหรือว่าปั้นต่อนะสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับโอเคก็ยังไงไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายเพื่อน